ภายในงานเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปี ของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย Great Wall Motor ประกาศความสำเร็จของการดำเนินงาน รวมถึงแถลงกลยุทธ์ด้านต่างๆ เพื่อก้าวขึ้นสู่ สาม อันดับแรกของแบรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ภายในระยะเวลา สาม ปี หรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สู่การเป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนอย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ Great Wall Motor คาดว่าตลาดรถยนต์ไทยจะมียอดขายโดยประมาณทั้งสิ้น แปดแสนสองหมื่น คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะเติบโตขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมด และมียอดขายประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น คัน นอกจากนี้รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะยังคงเติบโตต่อเนื่องจากนโยบายการสนับสนุนของภาครัฐ อี วี สามจุดห้า และการเข้ามาของแบรนด์ใหม่ๆ โดยคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คัน หรือคิดเป็นสัดส่วน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวมทั้งหมด เพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สาม กลยุทธ์หลักเพื่อบรรลุเป้าหมายของ Great Wall Motor ได้แก่ ด้านผลิตภัณฑ์ เพิ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ให้ครบทั้งสิ้น สิบห้า รุ่นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการขาย มุ่งเน้นการยกระดับประสบการณ์ให้ลูกค้า โดยยึดผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง และนโยบายราคาเดียว ควบคู่กับการขาย ดี ซี Fast Charge ให้ครบ ห้าสิบห้า แห่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริการหลังการขาย เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของบริษัท ในการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภครอบด้าน Great Wall Motor มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมประสบการณ์ ควบคู่กับการเติมเต็มระบบนิเวศ และอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ให้ทัดเทียมระดับสากล